นี้เราจะมา ปักหลัก หลุม เพื่อปลูกต้นไม้ในสถานที่ที่เราลอกไว้ในวัดป่าหลวงเตาบ้านทื่อเจริญตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อปลูกเฉลิมฉลอง ในพระราชพิธีวันแม่แห่งชาตินะครับ ให้ชาวบ้านนำต้นไม้มาคนละ2ต้น นะครับ นอกนั้นก็ผู้ใหญ่ผู้ช่วยเขาจะได้เตรียมมาจากกรมป่าไม้ ก็มีพวกไม้สักไม้ยางนา ชาวบ้านก็อาจจะเอาต้นมะม่วง ต้นมะขามต้นอะไรมาปลูกคะกันไป นะครับ บางทีมันก็จะได้เป็นแหล่ง
ดึงไปหนึ่งตึง ดึงไปหนึ่งตึง
พักผ่อนหย่อนใจ แหล่ง
โอเค
หาเห็ดหาอะไรไปเนาะ เพราะว่ามียางนงยางนาด้วยนะครับกฐินนรงค์
ปักมาเลย
พวกเห็ดยูคามันก็จะออกเห็ดละโงกก็จะออกนะครับ ถ้ามันโตนะครับ ก็ไม่เกิน 7-8 ปีก็อาจจะ โตเร็วนะต้นไม้พวกยางนาพวกอะไรเนี่ย พื้นที่ที่เราลอกไว้นี่ก็ประมาณ2ไร่เนาะ2ไร่ลอกไว้ลงพี่ก็ปลูกข้าวโพดข้าวอะไรไว้อยู่ นะครับเราก็จะปลูก5 คูณ 5นะครับผม5 คูณ 5อาจจะได้อยู่ประมาณ100-200ต้นก็โอเคอยู่ นะครับต้นไม้ถ้ามันใหญ่โตขึ้นมามันก็จะดู เป็นร่มเงาสวยงามนะครับ แต่ต้นไผ่เราก็จะเหลือไว้กอ2กอที่เหลือก็จะเอาออก เพราะขาดการตกแต่งมันก็จะลุกลามต้นไผ่ แต่ไผ่ต้นนี้ก็แบบนี้น่าปลูกครับ เนี่ยไผ่แบบนี้ลำตรงไม่มีหนาม เป็นไผ่น่าจะเป็นไผ่บางข้าวหลามหรือเปล่า หน่อไม้ผมก็มาเอาออกไปแล้วสี่หน่อ 5หน่อ
นะคำย้ำนี่นะ
นะครับ เพราะว่า แต่งไม่ให้เขาเกินเนี่ยไม่ให้เขาลุกลามให้เขาอยู่แค่5-6ต้น7ต้นเงี้ย
บอนี่นะครับนี่
จะได้สวยงามนะครับตกแต่งให้ดี
บอย้ำเออ
ถ้ามีหน่อมีอะไรชาวบ้านก็มาเอากันเรื่อยครับ
บอกว่านี่รักนี่ ย้ำมาหน่อย
ปักหลักให้เข้าเส้นเลยครับ เอาข้ามไป
สมมติมาหัวนอน
เนี่ยไผ่นี้เราก็จะเอาออกใครจะเอาไปปลูกก็เอาไปนะครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุง
มาหัวนอน
เอาออกจาก บริเวณนี้เพราะว่า มันใกล้เคียงกันเกินมันรก ก็เหลือไว้แค่กอหนึ่ง นะครับ เป็นวันเนี่ยผมก็ได้หน่อไม้ไป5หน่อสวยๆ นะครับเป็นไผ่กิมซุง2ไม่ใช่กิมซุงนี่เป็นไผ่อะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกิมซุง เป็นไผ่บังข้าวหลามนั่นแหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่ รับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับการปลูกต้นไม้ภายในวัดนะครับผม รักๆทุกคนครับผม